ครับไลออรหันครับ เปิดรับสมัครแล้วนะครับ ฟรีอบรมโครงการ หก นะครับ คือเราเดินมาตั้งแต่โครงการ หนึ่ง โครงการ สอง โครงการ สาม โครงการ สี่ โครงการ ห้า ต่อไปโครงการ หก นะครับ โครงการ หก ก็สานต่อที่พ่อทำเก้าต่อที่พ่อเดินเก้าที่ หก นะครับ คือไร่อรหันต์เราเรา เรามีความมุ่งมั่นนะครับ แล้วก็ตั้งใจไว้ว่าเราจะสานต่อที่พ่อทำนะครับ เหมือนกับหลายๆส่วนที่พูดไว้ตั้งแต่พระองค์ท่าน จากเราไปตั้งแต่วันแรกนะครับ เราพูดอย่างไรเราคิดอย่างไรตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ เราก็ยังทำต่อนะครับ สานต่อที่พ่อทำครับก้าวต่อที่พ่อเดินนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ในใจเราเสมอก้าวคิดถึงมิลืมเลือนนะครับ เรามีการแชร์ประสบการณ์แบ่งปันเรื่องราวเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ การเดินตามรอยเท้าพ่อสานต่อที่พ่อทำยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง เพราะเศรษฐกิจพอเพียงคือเสาเข็มของประเทศไทย ย้ำเลยนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงคือเสาเข็มของประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวความพอเพียงเรื่องราวของการพออยู่พอกิน การมีอยู่มีกินนะครับ เราต้องเข้มแข็งก่อนนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าคำว่าพอเพียงเนี่ยครับอาจจะมีมากหรือมีหรูหราก็ได้ แต่ต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นนะครับ หลายคนคิดว่าพอเพียงต้องมีกระต๊อบเลี้ยงไก่กลางทุ่งนาปลูกผัก ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เราจะมีมากมีหรูหราก็ได้ แต่ต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวความพอเพียงการสานต่อที่พ่อทำเรื่องราวสิพอเพียง เรามีแชร์ มีแบ่งปันประสบการณ์กันที่นี่ไร่อรหันต์ครับเราอยู่บ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินโคราชนะครับฟรีอบรมโครงการหกนะครับก็เปิดรับสมัครมา สองถึงสาม วันแล้วล่ะนะครับวันที่ สี่ กันยา สองห้าหกห้า นะครับวันอาทิตย์ที่ สี่ กันยา สองห้าหกห้า เรามีฟรีอบรม อ่าเมื่อก่อนเราทุกเสาร์เราก็มาเปลี่ยนเป็นเสาร์เว้นเสาร์ เราก็มาเปลี่ยนเป็นวันอาทิตย์นะครับเพราะได้ได้รับคอมเมนต์เยอะมากว่าหลายคนบอกว่าวันเสาร์ยังทำงานอยู่หยุดแต่วันอาทิตย์ขอวันอาทิตย์ได้ไหมเยอะมากเลยก็เลยอ่ะนั้นเราขอเลื่อนมาเป็นวันอาทิตย์นะครับเพราะคนที่หยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ก็หยุดเหมือนกันนะครับก็อาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับทุกอาทิตย์ไม่ไหวนะครับเราไม่มีเวลาทำงานทำสวนเจ้าของก็เลยขอเป็นอาทิตย์เว้นอาทิตย์ฟรีอบรมไม่มีค่าใช้จ่ายมีน้ำชากาแฟขนมนมเนยให้กินฟรีตลอดงานตลอดทั้งวันนะครับเริ่ม แปดจุดศูนย์ศูนย์ น เริ่ม แปดจุดสี่ศูนย์ น นะครับ แปดจุดสี่ศูนย์ น จบประมาณ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัตินะครับรอบต่อไปโครงการ หก แล้วนะครับก็วันที่ สี่ กันยา สองห้าหกห้า สี่ กันยา อบรมฟรีแล้วก็เว้นไปอีกอาทิตย์หนึ่งต่อไปก็มีฟรีอบรมเว้นไปอาทิตย์หนึ่งต่อไปก็มีฟรีอบรมแบบนี้นะครับอาทิตย์เว้นอาทิตย์ท่านนับไปได้เลยนะครับฝนจะตกแดดจะออกฟ้าจะร้องเราตามแผนตามแผนนะครับไม่มีเลื่อนไม่มีหยุดนะครับเนาะส่วนหน่วยงานต่างๆอยากจะเอาบุคลากรในองค์กรในหน่วยในหน่วยงานท่านเข้ามาเพื่อศึกษาดูงานนะครับแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันก็ติดต่อเข้ามาได้เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า ต้องคุยกับผมโดยตรงเบอร์ผมโดยตรงนะครับไม่มีผ่านไม่มีผ่านคนกลางนะครับก็เรื่องราวสิทธิ์พอเพียงเรื่องการสานต่อที่พ่อทำเรื่องของศาสตร์พระราชานะครับเรามุ่งมั่นเราทำต่อที่นี่นะครับมือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีนะครับหลายคนเป็นมือใหม่เนาะไม่รู้จะเริ่มต้นแบบไหนอย่างไรนะครับมันต้องรู้จักอะไรมั่งนะครับต้องเข้ามาที่นี่นะสำหรับมือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีรู้จักตัวเองรู้จักอะไรคือสารเคมีอะไรคือสารพิษรู้จักดินรู้จักน้ำวิเคราะห์ดินวิเคราะห์น้ำรู้จักพืชรากตื้นพืชรากลึกรู้จักการเตรียมหลุมปลูกรู้จักรู้จักปุ๋ยการทำปุ๋ยรู้จักธาตุอาหารพืชโรคพืชแมลงศัตรูพืชการขยายพันธุ์พืชแพคเกจจิ้งการค้าการตลาดนะครับมือใหม่ก็จะไปได้นะครับทำเกษตรอย่างไรไม่จนนะครับทำเกษตรทำไมต้องเป็นหนี้ธกสนะครับคิดบวกคิดต่างให้มันได้นะครับอยู่ที่การคิดบวกคิดต่างนะครับถ้าเราคิดบวกคิดต่างได้นะครับอะไรแพงอย่าปลูกอะไรถูกปลูกไปเลยลดละเลิกพืชเชิงเดี่ยวอย่าทำไร่ให้ทำสวนนะครับปลูกพืชสามระยะปลูกพืชเจ็ดระดับนับย้อนหลังปลูกหลักการนับย้อนหลังปลูกไม่ค่อยมีกันไม่ค่อยทำกันไม่ค่อยมีคนสอนนะครับปลูกพืชตามเดือนปลูกพืชตามฤดูนะครับยังไงก็มีอยู่มีกินไม่ฝืนธรรมชาติยังไงก็ไม่จนอย่างแน่นอนหนึ่งไร่มีใช้ทั้งปีนะครับพื้นที่เล็กๆต้องออกแบบวางแผนอย่างไรให้มันมีกินมีใช้ทั้งปีเข้ามาที่นี่ครับมีการแชร์แบ่งปันประสบการณ์กันทุกวันอาทิตย์เว้นอาทิตย์รอบต่อไปโครงการ 6 อาทิตย์ที่ ยี่สิบ อาทิตย์ที่ สี่ กันยาอาทิตย์ที่ สี่ กันยา สองห้าหกห้า แล้วเจอกันครับตั้ง จี พี เอส ไร่อรหันต์มาได้เลยสูงเนินโคราช